เบื้องบนอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ random กันในหัวข้อนี้กันดีกว่านะคะ ดูว่าเบื้องบนอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เลยนะ เดี๋ยววีขอเช็คพลังงานของคุณก่อนตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะ กระเด็นลงมาแล้วสองใบ เดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ The Moon Ace of Cups นะคะ Ace of Wands แล้วก็ The Chariot โอ้โห พลังงานของคนที่อาจจะกำลังเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจริงๆ หรือการเดินทางในจิตวิญญาณ การเรียนรู้ การที่กำลังจะเติบโตงอกงาม รู้สึกว่าคุณกำลังได้ทำงานกับภายในและภายนอกนะ เป็นพลังงานของคนที่จะต้องเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ค่อยๆทำทีละอย่าง ค่อยๆระเมียดระไมนะคะ ดูสิ่งต่างๆในชีวิต เพราะว่าคุณเคยเร็วมาแล้ว แล้วก็เคยช้ามากๆมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการ balance จึงสำคัญกับคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้อย่างมากๆเลย รู้สึกว่าคุณน่าจะไม่อยาก ให้ใครมากระตุ้น หรือว่าให้ใครมาทำให้คุณช้าลงได้แล้ว เออ มันเป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้แล้วว่าอะไรคือจุดที่ฉุดรั้งคุณ แล้วก็อะไรคือจุดที่ชอบทำให้คุณนั้น เอ่อ ไขว้เขวแล้วก็สั่นไหว ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์หรือแนวความคิดหรือปมในวัยเด็กของคุณด้วย วิรู้สึกว่าคุณกำลังขับเคลื่อนแล้วก็กำลังเรียนรู้จัดการแล้วก็ค่อยๆกระเทาะสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็ ยังทำงานอยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนเงียบดูเหมือนไม่อะไร แต่ว่าดูซุ่มไม่ได้ดูแอบซุ่มแอบทำดูไม่ทำอะไรด้วยนะ แต่จริงๆคุณคุณทำอยู่แล้วก็ยังทำต่อ แล้วก็ คุณคุณมีเหมือนเหมือนมีพลังวิเศษอะที่แบบ สามารถที่จะหลบหลีกผู้คนได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวรอดแบบชอบทำได้ บางคนอาจเอาตัวรอดโดยรูปแบบ โวยวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณสามารถที่จะแบบรู้ว่าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องบอก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดโดยที่ไม่ได้บอก เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนมีเหตุและผล เพราะว่าก็อย่างว่าแหละเนาะ เรียนรู้มาเยอะอะ เป็นพลังของคนที่เรียนรู้มาเยอะ แล้วก็ no สน no care แต่ก็สนก็แคร์ ใช้พลังงานทุกอย่างแบบอย่างอย่างเข้าใจเหมือนมีคู่มือการใช้ชีวิตเลยในในบทบาทใน การเติบโตเป็นคุณเนี่ยนะคะอ่ะแล้วถ้าพลังงานของคุณตรงตามที่วีบอกมาดูว่า เบื้องบนอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ ใบแรกนะลุ้นไปด้วยกัน ใบแรกค่ะ ฟึ้ง Queen of Swords ความชัดเจน การเริ่ม การเอ่อเคาะชีวิตนะ การตัดสินใจที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เพื่อการที่จะมุ่งตรงไปยังเป้าหมายนั้นจริงๆนะ พลังงานของ Queen of Swords นะ และต่อไปพลังงานของห้าเหรียญ เพราะว่ามันมันจนไม่ได้แล้ว มันจนไม่ได้แล้ว มันต้องเติบโตแล้ว มันต้องร่ำรวย มันหมดเวลาแล้วจริงๆแล้วความรวยมันก็อยู่แค่แค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณคุณย้ำคิดย้ำทำแล้วก็มีบางอย่างที่เข้ามาขัดขวางอุปสรรคนะ ความหนาว ความเออหิมะตกอะไรประมาณนี้ หรือคนที่แบบไม่น่ารัก หรือแบบอุปสรรคที่เป็นเป็นคนจริงอะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณเหมือนกำลังจะไม่ทนแล้วก็กำลังจะเติบโต และเบื้องบนมีอะไรอยากบอกคุณแปดไม้เท้า คุณจะสุขสำเร็จ พลังงานของคนที่จะสำเร็จ คนที่จะรอดพ้นจากการเงินที่ไม่น่ารัก ผู้คนที่ไม่น่ารัก แล้วก็แปดไม้เท้าคือโลกใครที่ทำงานด้านโลกออนไลน์ ใครที่ทำงานด้านการพบเจอผู้คนการเดินทางอะไรแบบเนี้ยวีบอกเลยว่าจะปัง มีโอกาสไม่ดิ โอกาสที่คุณจะเติบโต engagement ขึ้น การถูกเปิดมองการจู่โจมในเรื่องของสิ่งที่ดี การงานที่ดีกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณจงเตรียมตัว ให้คุณจงเตรียมใจ ให้คุณจงพัฒนาตนรอ สิ่งต่างๆไว้ให้ดีนะคะ คนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ เบื้องบนมีอะไรอยากบอกกับคุณ เพราะ The Star เพราะถึงเวลาที่พรที่คุณขอไปน่ะ มันได้รับการตอบรับแล้ว อู้ เบื้องบนกำลังอวยพรอวยชัยกำลังจัดเตรียมเส้นทางที่เยียวยาปลอบประโลมรักษาอะไรที่คุณเจ็บอะไรที่คุณสั่นคลอนสั่นไหวถูกบิดเบือนถูกเอ่อโน้มน้าวล่อลวงอะไรเงี้ยเออมันจะหมดไปเพราะว่าคุณเติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตแล้ว คนจริงที่ได้เรียนรู้สิ่งที่แน่จริง ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่คุณก็สามารถกลับทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นได้ อารมณ์เหมือนคุณเจนนี่เห็นปะแต่แบบคุณต้องระมัดระวังด้วยนะ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ก็เอาบนฐานของความพอดีพองามนะ สิ่งที่ดีประสบการณ์ที่ดีก็รับมาปรับกับตัวเองได้นะคะ The Star ขึ้นดาวเหนือขึ้นที่คุณค่ะ และ The Hangman คุณคุณจะอยู่สง่างาม คุณจะอยู่ในพื้นที่สวยงามของคุณแบบนั้นนะคุณทำของคุณต่อไปนะ ใครที่แอบซุ่มแอบทำทำนู่นทำนี่ เพราะว่าเดี๋ยวผลงานมันจะประกาศตัวของมันเดี๋ยวเออกล้ามเนื้อของงาน กล้ามเนื้อของการเงินอะไรเงี้ยมันจะงอกงามของมันเองนะคะ และนะคะ Four of Swords สี่ดาบไพ่ใต้สำรับเป็น King of Cup เบื้องบนอยากจะบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ มีโอกาสที่จะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้พบเจอสิ่งที่สวยงามดีงาม แล้วก็มีความน่าเคารพน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นจงเตรียมตัวแล้วก็เตรียมจิตวิญญาณของคุณนะคะ ให้เป็นผู้ใหญ่ให้เติบโตแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพราะว่าชีวิตของคุณกำลังจะเติบโตขึ้นนะคะ เปลี่ยนจากอีกบทหนึ่งไปสู่บทหนึ่งนะคะ King of Cup การเป่าแตรสัญญาณ การเอาฤกษ์เอาชัยกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณจงยึดมั่นว่ามันคือการเริ่มต้นที่ดี จงปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปจากคุณ แล้วก็รับพลังงานบวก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 เท่านั้นเข้ามาเพื่อการเติบโตอย่างแท้จริงหลังจากนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไป ขอดูเอ่อ number of God นะ แต่นี่คือข้อพระคัมภีร์ อ่ะ วางไว้ก่อน ขอ number of God ให้คุณ สามใบขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแบบรู้สึกมั่นใจขึ้นมา อ่ะ ขอดู สาม ใบ ใบแรก สองสอง ผู้ริเริ่มก่อการดี และ เจ็ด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  จงสู้ไม่ถอยและสู้ทุกทิศทางด้วยความยินดี และ หกหก นะคะ เส้นสายสัมพันธ์ที่แข็งแรง คุณจะเจอทีม คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดี วีบอกเลยว่า random นี้เบื้องบนจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณอย่างแน่นอน และขอข้อพระคัมภีร์หนุนใจค่ะ โอ้ ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สี่ข้อยี่สิบหก พระวจนะตรัสว่า และเมื่อมันมาถึงก็เห็นว่าบ้านนั้นถูกกวาดและจัดเป็นระเบียบไว้แล้ว มันจึงไปพาผีอื่นอีกเจ็ดตัวที่ร้ายกว่าตัวมันเอง เข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วในที่สุดคนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายยิ่งกว่าตอนแรก ก็ จงระมัดระวังที่จะเลือกสิ่งต่างเข้ามาในชีวิตนะคะ จงทำความสะอาดชีวิตอยู่เสมอ ทำความสะอาดจิตวิญญาณจิตใจร่างกายอยู่เสมอ เคลียร์ชำระล้างแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เสมอค่ะ ก็เบื้องบนกำลังจะเตรียมสิ่งดีให้แยกแยะด้วยนะว่าสิ่งไหนมาจากพระเจ้าสิ่งไหนมาจากมารซาตานนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆคัดเลือกค่อยๆทำนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปแล้วก็เราจะเสีย อย่างอื่นแทนที่จะได้การเงินได้ความสัมพันธ์ที่ดีมาเป็นเสียสุขภาพแล้วก็ จ่ายราคาหนักกว่าเดิมค่ะ ก็ วันนี้ครบถ้วนแล้วสำหรับ random นี้นะคะ ก่อนจากนะคะวีขอฝากโปรโมท Moisture Balm หรือยาหม่องบำบัดจิตวิญญาณมีทั้งหมด สาม กลิ่นสามารถมาอุดหนุนได้ค่ะ ยังมีอยู่นะ แล้วก็วีรับให้คำปรึกษาและรับ สอนอ่านไพ่ยิปซีใครสนใจอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ วันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ